หนาวบ่อากาศเย็นเด้อได้นี่ <laughs> มื้อเช้านี่อาบน้ำนะแม่นั่งอยู่คู่ เคาะจะรอจะรออยู่ หนาวคือกันหอแหงมักน้ำเนาะ อ่ะเชเตอร์ ขึ้นป้าได้นี่อีแม่ไปป้าได้นี่ หนาวเองเลยหนาวเองเลยสบายดีสบายดีสุขสุขทุกคนเนาะ <laughs> พ่อแม่พี่น้องเนาะทั้งอยู่ไทยอยู่มอนอยู่ต่างประเทศเนาะ อยู่เมืองนอกคือกันเนาะ <laughs> วันนี้มาพบกับสองสกูเพชรจ๋าในตอนเที่ยงเนาะพี่น้องหลังจากเลิกเรียนแล้ว อันนี้กำลังสิไปเฮ็ดกินเนาะพี่น้อง เพราะว่า ตอนเที่ยงก็จะเฮ็ดกินเนาะส่วนเขาเขาเฮ็ดถ่ายอยู่เนี่ยแต่ว่าสกูจะมาถ่ายให้เบิ่งเนาะว่า บางกลุ่มก็มีเด็กหน่อย บางคนที่ว่าเพิ่นบ้านไกลเพิ่นก็ถือเขามากินอยู่โรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งเลยพี่น้องเพื่อ อ่าไผสิระลึกถึงแต่ข้าวเฮายังน้อยเนาะกินข้าวอยู่โรงเรียนพี่น้องถ่ายวิดีโอกัน <laughs> เอ้าได้ยังมากินพวกหลาน โอ้ มากินข้าวอยู่โรงเรียนอันนี้บ้านใกล้ๆนี่เนาะก็บ่ไกลใกล้ๆเติมเนาะเลย
เธอมาหอที่น้องเนี่ย
เอาเอิ้นมากินข้าวนำกันแน่
มาได้มากินข้าว
อ่าอาหารแสบเนาะแต่ข้าวแต่สาวครูยังหน่อยสาวครูก็ถือเขาไปกินโรงเรียนแนวนี่เนาะแต่ว่าบ่ได้กินอยู่ในห้องเรียนอายเนาะสาวครูสิไปกินอยู่ป่าพุ่น <laughs> แถวแบบว่า แถวห่มน้ำแทงข้างโรงเรียนพุ่นเนาะยามเช้าก็เอาที่เขาไปหอยพุ่นเนาะยามเพศมากก็บ่ทันหมดหมดขึ้นไปดำๆอยู่เพื่อสิได้กินเนาะเคาะหมดออกจนว่าปลาก็เหลือแตะกางหมดกินเบิดเนาะ <laughs> น่าจะไม่สาวครูยังน้อยเนาะ
เขาพูดภาษา
เจตาเพิ่นอยู่นอกเพิ่นเด้ออ่ะบ่กวนน้องๆแล้วเนาะกินข้าวซะ ฮะ อ๋อของน้องเพิ่นเอาให้เนาะไป้ายบ่กวนพวกนี้แหละ โอ๊ย อ่ะ ตอนนี้กำลังย่างไปเฮือนครัวพี่เนาะ ไปเบิ่งว่าเมนูตอนเที่ยงนี่เนาะ อาจารย์สุดใจกับอาจารย์ละวอนเพิ่นจะเฮ็ดหยังกินเนาะ สาวกูเพชรบ่ค่อยได้เฮ็ดเนาะยามเที่ยงเพราะว่าข้าลูกน้อยยามเช้าสิ ถัดมาหนึ่งเขาให้เพิ่นส่วนใหญ่สิลง เรื่องเพื่อนครัวจะเป็นอาจารย์รัศมีอาจารย์สุดใจอาจารย์ละวอน <laughs> มีอาจารย์เวรุอ่อนคือกันนี่นี่ก็ดิ สบายดี
สบายดีพูดแนมพูดอยู่
สบายดีไพ่สงสารแม่ลูกอ่อนพาคานุ่มมาให้เนี่ย
<laughs> อันนี้จะเป็น อันนั้นเพื่อนครัวเนาะยามเที่ยงวิธีครูเนาะเฮ็ดหยังนี่อาจารย์สุดใจ
อย่าไปอย่าไปอย่าพูดไปซื้อเขา ไปซื้อข้าวมาแป้ง
จะตำแตงเนาะ ส่วนอาจารย์รัศมีเพิ่นกำลัง
ทอดเขียด
<laughs> กำลังทอดเขียดแหงเนาะพี่น้อง โอ้ยโอ้ยตีละโอ้ย
แซ่บแซ่บมาเด้อแซ่บแซ่บไพ่อยากมาเด้อ
อันนี้ อันนี้เป็นพ่อครัวแม่ครัวประจำเฮือนโสดเนาะ สีมือนี่ว่าเขาขันเซฟหาดาวเพิ่นเด้อพี่น้อง ทอดเขียดแหงเนาะสิตำบักแตง เขียดแหงกะ อาจารย์สอนเนาะเพิ่นไปเยี่ยงกลางคืนก็มาเฮ็ดแหงไว้กินไปไต่
ไปไต
บ้านบ้านไทยไต่ชาวคูเพชรจำปาสักว่าไปเยี่ยงเนาะ <laughs> ไทยสารวันว่าไปไต่เนาะพี่น้อง
ร้อยแต่ว่าไปเยี่ยมเลยเด้อ
ไปเยื่องเด้อ
ไทยไทยไทยทางเอียงเนาะว่าไปกาดเนาะ
ไปเนื้อ
เออไทยเหนือว่าไปกาดเนาะไทยไต่ว่าไปไต่
ไปการเกียร์
ไทยสารวันว่าไปเยื่อง <laughs> หลายภาคเนาะพี่น้องคำคำเดียวกันแหน่เนาะความหมายเดียวกันแต่ว่า
สุดท้ายก็ไปเขียนคือเก่า
หลาย แม่นสุดท้ายก็แม่นว่าไปไต่เขียดการเขียดเงี้ยงเขียดจับเขียดคือเก่าพี่น้องเอ้ย เขียดหมูเนาะ หาอยู่หากินตาม ธรรมศาสตร์พี่น้อง กินผักกินหญ้ากินกบกินเขียด
กินปัวกินหมด
กินหัวกินปู
ย่ามบ่มีกระจอกปัวกิน
อันนี้เป็น ดูผู้อาจารย์คือกันเนาะ
ลงยูทูบลงยูทูบ
ออกก่อนอยู่ออกก่อนแซนตาสองอาทิตย์พี่น้อง
โสดเด้อนี่เด้อโสดเด้อ
จักวันเนาะ
สิบห้าวัน
เออสิบห้าวันนี่เนาะอุ้ยเน่ตกเลย
เออหมุดได้ค่ะสูกหมุดครบ
อันนี้อาจารย์สอนผู้ไปไต่เขียดผู้ไปการเขียดเนาะ <laughs> นี่สมว่าอาจารย์เฮือนโสดเด้อนี่
นี่นะชีวิต เพื่อนสวนเวลาเฮ็ดนะเขาก็เฮ็ดซอยกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาลงมาเบิดสุคนเนาะ
โสดเกือบจนเบิด เออ
ลงเฮียนครัว
เฮ็ดบ่ไรก็มาอุ่นมาอาย มีลูกหน่อยก็มานั่งให้กำลังใจเนาะ <laughs> นี่ได้พี่น้อง ถ้าตอนกิน
โอ๊ะ
กินหลายคนก็แสบพี่น้องเอ้ยปุ๊บปับปุ๊บปับ
ปิ้งไก่บ่เน้นสิมา
โอ้ยดีละอ่ะหูเซฟเซฟ
ซุกอยู่บ่เด้ คันเราบ่ซุกหัน
เซฟมิสลินเนาะ
ปิ้งไก่และโครงไก่
เบิ่งพี่น้อง
จักซ้อนซื้อยังมาซุกอยู่บ่คันบ่ซุกแล้วมาพี่เด้อ
คันมันบ่สุกเอามาถอดแล้วสุกแล้ว
หอมหอม หอมสิ่งของสิ่งไข่เนาะ
ตะไคร้
มันสิตกปองลูก
นี่ ยังยังอยู่เนาะตำบักแตงแซ่บๆพี่น้อง
ปอนลงปองเอาบ่ได้แล้วมันตกฮะ
อันนี้เซฟมือทองเขาเนาะ
โอ้ บ่ทองบ่แทงกันไป
มีมันกรอบแล้วบุคมขนาดบ่มี
อันนี้อาจารย์ชุดใจ กำลังซอยบักแตงอยู่ย่ำบักแตงอยู่เนาะ
บังเบลล่า
อ่ะไปถ่าเบิ่งตอนกินด้วยเนาะพี่น้องเนาะว่าสิแซ่บซ้ำใดถ่ากินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อ
เบิด จักแสบบ่แสบเบิดเพื่อนโสดหิว
เรื่องหาข่อย
ตอนนอนสุดท้ายที่ก่อน
มาได้จะอะอะปะอะอะปะ
อ่ะ
ก็จะเสียไป
แล้วแล้วเนาะตำบักแตง เขียดทอด ปิ้งไก่เนาะพี่น้อง อาจารย์รัศมีเอิดกินข้าวแน่
อยู่นำไผ แม่น ยังนำเล็กน้อย
มาเด้อกินข้าวน้ำกันเบิดสุผู้สุคนเนาะ
อยู่เซยเนาะ
แสบๆหลายคน โอ้แสบคัก มันหย่อนแสงเนาะ มันได้บ่อยากเห็นปานใด
บ่แม่นวิดีโอจะหัน
กินเลยกินเลย
จะกระดังให้ YouTube เดี๋ยวให้
เอาเลยกินข้าวกินข้าว
คะแนนมีผู้ยื่น
เอาเบิ่งนี้
อืม
บ้างกว่า
ก่อน
เฮ้ยลงมาลงมาไพ่เลยเออ โอ้จับชื่อได้ชื่อได้
คะแนนมีผู้ยื่นบ้าง ยับเข้ามาเด้อ
เอาละ
มักพวกเขาอยู่บนนี้
จะเป็นอะไรที่ขอไปมา
นับไปนับต้องพระขาวนับนับเข้าไปอีก
เอ้า
ขอไป
เขา
จะจะแนบซาตาแบบนั้นเลย กินตาจะกินไหน เจาะตาจะเอามากิน
ความนางค่ะ
ไป
ยังใส่ยังไปเลยฮอตแจ้คนได้บัดนี้
ดูให้พระขาว
ให้กูเห็นพวกเขาในได้หนึ่ง
แต่เอาว่า
นับไปแล้วแทบ
มาผิด
ยังมันมีซ้อนเขายาก
หลายคนมันจะเสียบ
กินหลายคนจะแสบเนาะ
หลายคนนั่นดี หลายปีเปลืองไก่
มียืนมีนั่ง กินแบบทหารเผากินเผาไป
หลายมาใหญ่อะปุ๊บเรื่องง่าอ่ะ
หลายปีแล้วเปลืองไก่แล้วเป็นปลาสั่งแต่ละคน บ่หนึ่งก็ว่าสองตัวบ่หนึ่งก็ว่าสามตัว
จับบอลหน่อยจับบอลหน่อย นักเรียนน้องอันนั้นนะ
บ่
ไปทำเซยน้องลูกจะกันเด็ก
ไป
ได้จอมแก่พูด ไอ้ยอกันเมื่อย
ไปเนี่ยเดี๋ยวดิ
บาย จบแล้วเนาะ
ขอลืมวิดีโอ
นี่เป็นเอียง
ไปเลยเด้อ
มันกำลังเหงา
เผากินเผาแล่นเมนูอ่อนนี่เนาะ
เอามาเอามานั่งเอามา
ย่างข่อยแล้วบัดนี้
โอ้ยจะมาป้าจริงๆโอ้ เลือกไปว่า แพทย์บ่
แทบจับให้อยู่
เจ้าบัง
เดี๋ยวผมว่าบ่ลืมที่มั่วยังไง
นิ่มงามแล้ว
บ่อยู่
ว้า
อ่ะ เอาในแกกินข้าวแล้วแล้วพี่น้องเพราะว่าฝากเอาเนาะ ฝากให้นักเรียนเพิ่นเอาเซนตาให้กินข้าวเที่ยงเนาะก็เด้ ฝากกินข้าวแล้วเรียกว่าอะไรทายให้จนจบเนาะพี่น้องเนาะ ตำหมักแตงทอดเขียดแห้งแซ่บหลายพี่น้องเอ้ยปิ้งไก่ ดิสิได้กินน้ำกันหลายๆคนเนาะพี่น้องแซ่บ หาอยู่หากินตามวิธีครูบ้านนอกพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เซนตากับซาคูเนเดอร์สบายดีบ๊ายบายเซนตา บาย <laughs>